ความสัมพันธ์แบบพีพีสำหรับผมอะผมมีพีพีคนเดียว การที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งเราต้องมีความสุขที่จะได้ทำมัน แล้วมันก็ drive ความสุขกลับมาให้เราที่เราจะได้รู้สึกรักมัน รักของผมมันคือการ support
ถ้าฉันนี่เป็นคนธรรมดาทั่วไป
มันคือการ support ทุกๆคน support ในที่ของเราเราไม่ได้เอา
ไม่ใช่ภาพสวยงามอย่างที่เธอวาดไว้ขอถามสักคำหนึ่งจะมีสิทธิ์ไหมจะบอกคำนี้ไป
perspective ของเราไปวางอยู่บนตัวเขาแต่เราดูว่าเขาเป็นใครเขาทำอะไรเขาอยากทำอะไรแล้วเรา support ให้เขาทำในแบบของเขา แล้วเขาก็จะได้ภูมิใจกับสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาทำจริงๆ
กับเธอ เพราะฉันไม่ใช่คนมีเวทมนต์วิเศษเนรมิตดวงดาวให้เธอก็คงไม่ไหวที่ฉันพอทำได้คือเอ่ยคำนี้ที่เก็บไว้ข้างใน นี่คือสัญญาที่มาจากหัวใจ ก็ไม่รู้จะเอ่ยคำไหนได้ดีกว่าสี่พยางค์ที่ฉันจะขอพูดไป รักเธอคนเดียว แค่เท่านี้ที่ใจของฉันมี คือรักแท้เธอทุกนาทีที่เธอช่วยรับมันไปได้ไหม รักเธอคนเดียว แม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้น แต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานตราบที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน